บรรยากาศครับ ลมเบาๆโอ้โหบรรยากาศดีมากครับ น่านอนเลยอะ แต่ปลาค่อนข้างจะเงียบนะครับ ซ้ายขวาก็มีน้ามาตก บรรยากาศดีจนป้าตูดนอนหลับข้างบนนู้น ไม่เป็นไรครับเพิ่งลงคันได้ประมาณสัก10 นาทีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนาๆและทุกๆท่านนะที่ชอบและรักในการตกปลา เช่นเดิมครับผมพบกับนพรมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงตรงนะฮะแต่ผมลงคันไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ ก็ทริปนี้ไม่ได้มาเยือนหมายนี้นานแล้วฮะเป็นหมายคลองขุดใหม่นะครับผม พอดีมาทำงานที่แถวแถว ทางเข้าวัดเจดีหอยนะฮะก็เลยมีเวลาเหลือก็ลองดูฮะลงคันไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ตะเพียนไซส์ไม่ใหญ่แล้วครับ น่าจะเป็นสายขาวที่มากินเหยื่อแล้วก็น่าจะค่อนข้างเงียบด้วยผมก็ตอนแรกผมกะจะไม่ถ่ายคลิป ก็เลยอ่ะดีกว่ามาถึงแล้วถ่ายลองสักหน่อยเผื่อน้าๆที่อยากจะมาจะได้ทราบว่าคลองขุดใหม่ช่วงนี้ปลาเป็นยังไงนะฮะ ผมว่าน่าจะเงียบปลานิลอาจจะแทบจะไม่มีตัวเลยอาจจะเป็นสายขาวนะครับผม ก็ลงคันไปได้สักครึ่งชั่วโมงมีปลาแปบกับปลาตะเพียนนะฮะได้มา2แต้มแต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะฮะ คุยกับป้าตู่ถ่ายสักหน่อยดีกว่านะโอเคก็เหมือนเดิมฮะเหยื่อที่ใช้ข้างๆผมครับเป็นเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะ1 กิโล50 บาท มีขายที่ร้านตะวันร้านตลาดพระรูปคลอง2ร้านตะวันรังสิตนะฮะ ร้านเบสคลอง3ร้านเบสฟิชชิ่งคลอง3ร้านของริมคลอง3ก็หลายๆร้านครับร้านอีไก่ชนบางส่วนก็มีนะฮะร้านทวีโชคคลอง8ตรงข้ามกับหมู่บ้านแก้วขวัญก็มีครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูเผื่อจะมีฟุกๆนะฮะแต่วันนี้ทำใจไว้แล้วฮะเงียบมากๆโอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมาย ลงคันไปได้ทั้งหมด2 4 6 7 7คันนะฮะค้าๆกันนะครับผม น้ำไหลเฉยๆฮะถือว่าโอเคน้ำ แต่ก็แห้งเหมือนกันฮะน้ำแห้งกว่าคลองเปรมนะฮะ ฝั่งซ้ายก็มีนะลงท่านหนึ่ง ฝั่งขวาก็มีลงอีกท่านหนึ่งนะครับ ประตูมากับประตูเหมือนเดิมครับ ก็หมายนี้น่าจะล่มทั้งวันนะฮะ อากาศดีฮะล่มทั้งวันรถก็จอดข้างถนนด้านบนได้เหมือนเดิมครับ เป็นหมายฮอตแต่ก่อนเลยฮะ ครับผมฝั่งนู้นก็มีนะตกอยู่2 คัน 3 คันนะครับผม ฝั่งนี้คันหนึ่งตรงไปนิดเดียวก็เป็นวัดเจดีหอยอยู่ด้านหน้าอีกประมาณสัก2 กิโล 2-3 กิโลฮะวัดเจดีหอยนะฮะ บรรยากาศหมายดีครับนี่ครับ ลมทั้งวันนะผมว่าหมายนี่ บรรยากาศไม้ก็ประมาณนี้ครับนั่งอยู่ใต้ร่มไม้กับประตูนะครับ เดี๋ยวปลาไม่กินเราจะไปหาซื้อน้ำเป๊ปซี่มานั่งกินแล้วครับบรรยากาศดีมาก อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม
ก็เที่ยงพอดีใช่ไหมตั้งแต่ที่โอ๋ไปซื้อข้าว
ก็ ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงนะครับ ผ่านไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเพราะตอนเรามาก็
11 โมง
ประมาณ10:40เกือบ11 โมง มาเปิดตัวตอน11 โมงครับก็ปลาผมแทบไม่ได้ถ่ายนะฮะก็มีปลาแปบ <laughs> ประมาณ2 นิ้ว ปลาตะเพียนหางแดงกับปลาแปบอีกประมาณสัก 3-4 แต้มมั้งนะฮะ ก็นะฝั่งขวามือผมก็ ย้ายหมายแล้วครับผมฝั่งซ้ายก็ยังอยู่ คือถือว่าเราเนี่ยฮะผมก็ซื้อกับข้าว อันนี้เป็นผัด หมูป่านะครับ ซื้อจากปากซอยทางเข้าวัดเจดีย์หอยมานี่ น่าจะ100ครับเป็นถุงใหญ่ แล้วก็มี 2-3 อย่างฮะ อันนี้ แกงฟักทองป้าตู่ก็ชอบ ผัดฟักทองใส่ไข่ แล้วก็มี โอ้มีในนี้อีก อันนี้อีกสองถุงครับ เป็นผัดปลาดุก กับ ผัดตับ นะฮะ เอาแช่ไว้ก่อนเพราะว่าอากาศมันร้อนอาจจะเสียนะครับ ก็ถือว่ามา นั่งพักผ่อนนะครับผมเนี่ยนั่งสองคนกับป้าตู่อากาศดีมากครับผมแดดบางๆลมมีตลอดโชยๆเบาๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขที่หาได้ครับ บางทีก็จันทร์ถึงศุกร์ก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ครับ ป้าตู่มีภารกิจ <laughs> เลี้ยงหลาน <laughs> ป้าตู่เลี้ยงหลานนะครับผมอย่างผมก็พอแค่ ช่วยดูได้บ้างฮะถ้าช่วงที่ไม่มีงานก็อยู่บ้านมีงานก็ทำไม่มีก็ อาจจะออกมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ลูกก็ เลี้ยงกันดูแลลูกไปผมก็มีโอกาส2 วันเสาร์อาทิตย์นะฮะพาป้าตู่มาพักผ่อนมานั่ง จิบน้ำชาบ้างกินอะไรบ้าง สองเถานะครับผม ก็ประมาณนี้แหละฮะบรรยากาศก็โอเค หมายบรรยากาศดีๆเงี้ยถ้าอยู่ที่ซอยอุ่นสุขผมว่าไม่มีดีที่นั่งเลยตอนนี้ซอยอุ่นสุขกินดีนะครับ แต่มันค่อนข้างจะร้อนต้นไม้มันน้อยแล้วก็ปลาก็ได้3 ตัวโล2 ตัวโลแต่ส่วนมากก็ประมาณนี้ฮะลูกเกิด2 นิ้ว3 นิ้วนะครับ ใกล้ๆบ้านฮะยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปเลย
เหมือนเสียงฟ้าร้อง
เหมือนเสียงเพลง อ่ะผมก็ไม่ได้เปิดกล้องนะฮะปลามันกินห่างเดี๋ยวถ้ามีช็อตแบบดีๆหน่อย ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันฮะก็คงจะนั่งไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่า ข้าวเที่ยงก็จะมานั่งกินกันที่นี่แหละ เพราะตอนเช้าเรากินมาแล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะก็นั่งกินกับ จิบน้ำชากันไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผม เอามาจนได้ครับ นี่ครับ เป็นปลาตะเพียนเนี่ยปลาแปบเนี่ยครับไซส์อย่างเงี้ย ตะเพียนนี้น่าจะเป็นแต้มสอง ก็ไซส์สวยเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่กระชังก่อน เอาละครับนี่นะครับ ตั้งแต่เปิดคลิป นี่น่าจะได้ประมาณ แต้มที่5มั้งครับปลาแปบครับ คือมันไซส์ไม่ใหญ่นะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายเนี่ยประมาณนี้ครับ น่าจะกินนานนะแต่ยังไม่ตายครับเดี๋ยวใส่กระชังไว้นับแต้มตอนจบฮะแล้วก็อาจจะปล่อยให้หมดครับ เดี๋ยวจะให้ดูช็อตนี้ โอ้โห กิ้งกือตัวใหญ่มากครับเนี่ย
อย่า น่ากลัว
เคยเห็นกิ้งกือไหมครับเนี่ย
น่ากลัว น่ากลัว
แต่จริงๆมันมีฟันนะเนี่ย เห็นไหมฮะมันมีฟันมันกัดได้นะ เนี่ยครับมันกัดได้แต่เรา จะไปกัดมันเนี่ยฮะ จะมีฟันตรงนี้เนี่ยฮะเขาบอกว่ากัดเจ็บอยู่นะมีพิษเปล่าไม่รู้
เฮ้ย ปล่อยเร็วๆน่ากลัว
นี่ครับ กิ้งกือครับ คือธรรมชาติตรงนี้ยังสวยงามนะครับ ประตัวไหม
โอ้ย
แต่มีคนกินนะ ในคลิปต่างประเทศเขากินกันนะแต่เราไม่กินเนี่ยมันก็ขดเนี่ยเวลามันเจอคู่ต่อสู้นะฮะจะเจอภัยปุ๊บมันก็จะกินเอ้ยมันจะขดตัว นะครับเนี่ยประมาณนี้ ปล่อยไปธรรมชาติ
ธรรมชาติจะโยนลงน้ำนะ
ก็ครับผมตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงสี่นาทีนะฮะ ก็ถามว่าตกปลาวันนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเหมือนที่เปิดต้นคลิปนะฮะว่า ปลามันกินห่างแล้วก็มาเปิดหมายมาเทสหมายให้ดูว่าหมายของคุณใหม่ปลาเงียบนะครับ ใช้เวลาตกไป 11 โมงเที่ยงบ่ายหนึ่งประมาณ4 ชั่วโมงฮะตีไป4 ชั่วโมง ตอนแรกว่าจะนั่งยาวๆก็พอแล้วฮะประตูบอกเริ่มอืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูแต้มกัน นี่ครับ เดี๋ยวปล่อยหมดนะครับ ไม่เยอะเลย ปลาแปบ2 4แต้ม ตะเพียน2เดี๋ยว นี่ครับ ประตูไม่ต้องถ่ายก็ได้ประตูไม่ต้องถ่ายเราเอาขึ้นมาไม่ต้องถ่ายหรอก นี่ฮะประมาณนี้ ปลาแปบ4ตะเพียน3ก็เป็น7แต้มครับ เดี๋ยวปล่อยหมดครับ รอดไม่รอดไม่เป็นไร ตะเพียนสองแต้มนั้นไส้สวยอยู่แต่ก็ถือว่า ไม่พอฮะตอนแรกว่าจะเอาไป เข้ากับชุดเก่าก็ไม่เป็นไรป้าตู่บอกเอาไม่เป็นไรละพอละตรงนี้ย้อนแสงมันจะไม่ชัดเดี๋ยวตัวเก่าเนาะ ก็ถือว่าผมมาเทสหมายนะครับผมหมายของคุณใหม่ปลากินห่างมากปลานิลไม่มีนะไม่มีมาล่องมาแตะเลยนะครับ ก็ถือว่า ท่านนาจะมาก็เช็คก่อนแล้วกันตอนนี้ถ้าจะตก เดี๋ยวไม่แห้วแน่นอนก็คือ หน้าเทศบาลซอยอุ่นสุขนะครับแล้วก็คลองเปรมนะฮะ คลองรังสิตก็ห่างๆตอนนี้ไม่มีใครไปถ่ายคลิปแล้วตกปลาก็กินห่างด้วยคลองเปรมนะครับก็ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับมือเก่าฟิชชิ่งนะพอนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม ถ่ายรูปนะ โดนมัน